สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮานะเจ้า วันนี้เฮาเข้าครัวมาเนาะ พร้อมกับเมนูต๋ำน้ำพริกน้ำหน่อนะเจ้า หรือว่าต๋ำหน่อไม้ส้มนะเจ้าเนาะ ตางบ้านแอดเปิ้นฮ้องว่าน้ำพริกน้ำหน่อนะเจ้า วันนี้นะเสียงจะมีเสียงฝนรบกวนนะเจ้า ฝนตกหนักขนาดเลยนะเจ้า มาผ่อวัตถุดิบหลักของเฮาเลยนะเจ้าเนาะ นี่เจ้า อันนี้ก็จะเป๋นหน่อไม้ส้มหรือว่าหน่อไม้ดองของเฮาเนาะ เอาไปต้มนะเจ้า ไปต้มหื้อมันสุกๆ นะเจ้าเนาะ แล้วตรงนี้จะเป๋นเครื่องตี้เฮาจะต๋ำนะเจ้าเนาะ จะมีพริก หอมแดง หอมขาวนะเจ้า แล้วตรงนี้ก็จะเป๋นหอมขาวตี้ยังดิบๆ อยู่นะเจ้า อันนี้เดี๋ยวเฮาจะต๋ำ ต๋ำแล้วเฮาจะเอาไปจ่าวกับน้ำพริกน้ำหน่อเฮานะเจ้า ไป ไปผ่อวิธีก๋านต๋ำเลยเจ้า นะเจ้า ตอนนี้เฮาก็จะเอาพริก หอมแดง หอมขาวลงไปต๋ำนะเจ้าเนาะ พริกนี่เฮาไปคั่วในกระทะนะเจ้า พริกกับหอมนี่นะ วันนี้บ่ได้ดังไฟเนาะ คั่วเอาเจ้า ง่ายดี ต๋ำเลยเจ้ากำนี้ พริกน้ำหน่อนี่มันต้องเผ็ดๆ หน่อยเนาะ มันถึงจะลำนะ นี่นะเจ้า พอเฮาต๋ำพริกต๋ำหอมมันเริ่มละเอียดแล้วนะเจ้าเนาะ เฮาก็จะเอาอันหน่อไม้ส้มเฮานะเจ้า ใส่ลงไป นี่ หน้านี่กิ๋นหน่อนี่มันตึงเปิ้งเนาะ เปิ้งดีขนาดนะเจ้า นี่เจ้า เฮาก็ต๋ำหน่อกับอันพริกอย่างนี้หื้อมันเข้ากั๋นเนาะ แล้วแต่เจ้าใผจะชอบแบบว่าเละๆ หน่อยอี้นะ ก็ต๋ำมันแฮงๆ เนาะ ต๋ำนักๆ หน่อย หื้อมันแหลวนะเจ้าเนาะ ต่อไปเจ้า เฮาก็จะปรุงรสด้วยผงชูรสนะเจ้าเนาะ เกลือนี่เฮาจะบ่ใส่เตื้อนะเจ้า เพราะว่าหน่อไม้ส้มเนี่ย บางตี้เนี่ยมันก็จะเก็มเนาะ แต่ว่านี่เป๋นของแอดทำคนเดียวนะเจ้านี่ หน่อไม้ส้มนี่หนังย่างไว้ของปี๋แล้วนะเจ้านี่ มาเลยเจ้า กำนี้นะ เฮาก็จะเอาอันน้ำพริกน้ำหน่อเฮานะเจ้า มาจ่าวกับน้ำมันเนาะ วันนี้แม่เกดก็ใส่หมูไปตวยนะเจ้า แต่บ่ได้ใจ๊หมูบดนะเจ้า วันนี้นะใจ๊เป๋นหมูสไลด์แล้วก็มาซอยบางๆ น้อยๆ นะเจ้าเนาะ มา กำนี้เฮาก็จะใส่หอมลงไปเลยเจ้า หอมขาวทุบเมื่อกี้นะ ใส่ลงไปจ่าวไปคั่วก่อน อ่ะ ใส่เลย หมู ใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้นะเจ้าเนาะ หมูนี่นะ แล้วแต่นะเจ้า ถ้าใส่ก็จะเป๋นหมูบดก็ได้เจ้า หรือว่าจะเป๋นหมูชิ้นนี่ก็ได้นะเจ้า แต่ส่วนมากเนี่ยค่ะ เปิ้นก็จะใจ๊เป๋นหมูบดกั๋นเนาะเจ้าเนาะ วันนี้เฮาบ่มีนะเจ้า มีหมูสไลด์อยู่ในตู้ สับเก้าอี้เลยเจ้า เหมาะกั๋นหน่อย เนี่ยเจ้า เฮาคั่วหมูได้สักกำเนาะเจ้าเนาะ หมอกมันเหลืองสักหน้อยนะเจ้า ก็จะใส่น้ำหน่อของเฮาลงไปเลยเจ้า ตี้เฮาต๋ำตะกี้นะ น้ำพริกน้ำหน่อเฮานี่นะ เมนูนี่เปลืองข้าวหน่อยเน่อ กับข้าวอุ่นเหมาะๆ นะ แอมกับอันต้มไข่เนาะเจ้าเนาะ ต้มไข่แอมไงนะ เหมาะเจ้า วันนี้มีแต่พริกแดงนะเจ้า มีแต่พริกชี้ฟ้าแดงเนาะ บ่มีเขียว จัดตรงนี้เลยเจ้า สีสันมันก็จะเลยออกเป๋นแดงๆ จะอี้เหมาะๆ หน่อยนะเจ้าเนาะ นี่เจ้า ตะกี้นี่แม่ครัวก็จิมแล้วนะเจ้า มันจ๋างไปหน่อยนะเจ้าเนาะ ก็เลยจะจัดน้ำป๋าเจ้า น้ำป๋าใส่ขอบๆ เนาะ อันนี้นี่แอดนี่ชอบใส่ขอบกระทะไอ้นะเจ้า เรารอหื้อมันแฮมๆ สักหน่อยเจ้า แล้วเฮาก็จะเอาหน่อไม้ของเฮานี่ไปกบนะเจ้า มันจะหอมนะเจ้าเนาะ ส่วนบางคนนะเจ้า บางคนบางตี้เปิ้นก็จะใส่เป๋นน้ำห้านะเจ้า แต่ว่าตางบ้านแอดเขานี่บ่ค่อยชอบใส่นะเจ้าเนาะ มา ตอนนี้กลิ่นน้ำป๋าเริ่มหอมออกมาแล้วเจ้า นี่ เอาอันน้ำพริกเฮาเนี่ยเจ้า เข้าไปกลบขอบกระทะตี้เฮาเอาน้ำป๋าราดลงไปเลยเจ้า มันจะหอมขนาดเลย ลองไปเยียะกั๋นผ่อนะเจ้า จะอี้นี่นะ รับรองเลย ติดใจ๋แน่นอนเจ้า นี่นะเจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า สำหรับเมนูน้ำพริกน้ำหน่อเฮานะเจ้าเนาะ อันผัดตวยหมูสามจั้นเนาะ เอาไปจ่าวตวยหมูสามจั้นนี่เหมาะแต๊ๆ เลยนะเจ้า ลองไปเยียะกั๋นผ่อเน่อ เมนูนี่นะเจ้า รับรองเลยเจ้าว่าเด็ดแน่ๆ เลยเจ้า เสี้ยงข้าวนักขนาดละเจ้า สำหรับวันนี้นะเจ้า เพจอาหารเหนือบ้านเฮาต้องขอลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า